ด้วยความรักที่เรามีต่อสุริฉัน เราจึงยอมคลายเวทมนต์คาถา เพื่อให้สุริฉัน ได้เห็นเลือดจากทรวงอกของเรานรสิงห์หน้าปาน เราเจ็บเหลือเกินเราคงไม่รอดแน่ ในเสือก
ขอพระ
อนันดา
พระองค์ท่านตายไม่ได้พี่ค่ะ
เราคงไม่รอดแน่
ถ้าเกิดว่าองค์ท่านตายขึ้นมาใคร จะเป็นพระเอกคณะนี้ นอกจากเกล้ากระหม่อมฉัน
ร้องไห้ทำไม
ลาออก
มึงจะออกทำไมมึงไม่กูเป็นสักคืนนึงก่อนนะ
โอ้โหกูจะเป็นกูจะมีงานเล่นไหมเนี่ย กูเป็นฟรีแลนซ์ดีกว่า
ขอได้ชักฝ่าบาท
ไม่อยากไม่อยากมีสังกัดแล้วเหรอ
ไม่มีเลย สังกัดไม่มีงานจะเล่นได้ไง
มึงก็รอดูก่อนสิเผื่อมีคนหาอย่างน้อยก็มีงานหนึ่งแล้วนะ
งานไหนอะ
งานพ่อกูไง
ฉลองอะไรอ่ะ
วันเกิด
หายงาน
ครบรอบเหรอ
จะมีงาน มีงานทั้งทีก็จะเป็นงานช่วยอีก
ก็ให้เลยแต่ให้ไม่เต็ม
โอ้ย
โอ้ท่าน
โอ้ตายสมังเก้ากูเนี่ยมึงคุยเรื่องอะไรสัพเพเหระ
พระองค์ท่านลืมไปแล้วเหรอว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีวิชาที่เก่งกล้ามากเพียงแค่แค่หยิบมือเดียวก็สามารถสมานแผลของฝ่าบาทได้พี่ค่ะ
ใช่
ไปไปรีบไปเอามา
ยาเพกยาเพกเดี๋ยวเอายาเพกมาให้
รีบไปเร็วๆเลย ของท่าน
ยาแพรกเหรอ
อย่า
แต่ว่ายาแพรกเขาตายไปนานแล้วนะ
อย่า
จะเป็นยังไง
ไม่ใช่หญ้าแพรกที่เป็นคนสิ อันนั้นมันคนหญ้าแพรกหมายถึงว่าต้นหญ้า
เป็นพืชเหรอ สกัดมาเรียบร้อยเลย
ละลายน้ำมาให้แล้ว
น้ำปลาเค็ง
ขอบใจมากนะ ถ้าหากว่า ยาแพรกสามารถสมานแผลเราได้เราลืมไปเลย ไม่เห็นออกเลย
ทางนู้น โอ้
เป็นอะไรอ่ะ
แสบตาเหรอ
เอาคนดูกลับหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
มองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้โหปากเลย
โอ้ย โอ้จริงๆ
อืมเล่นตัดหน้าซะแล้ว เราลองแล้วกัน โอ เค โอ้ยข้างหาย
ทางนี้
เฮ้ย
เลือดหยุดไหลแล้วในเสือกเห็นหรือเปล่า
หายแล้ว
ยอด
กูบอกแล้วเป็นไง
ขอบใจมากนะอนันดา
พี่ค่ะ
เราลืมไปได้ยังไงว่ายาแพรกมันสามารถสมานแผลเราได้
พี่ค่ะ
มันทำให้เลือดหยุดไหลได้ ครั้งนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้อนันดาช่วยไว้เนี่ยเราต้องตายแน่ๆเลย โอ้ยอนันดาแสนรู้จริงๆ
เอามาจากไหนเนี่ยตัวเนี้ย
ที่ข้างทาง
โอ้
พ่อเขามาทิ้งไว้
โห
ทิ้งไปกับผู้หญิง มดกำลังเจาะตาเลย
ทิ้งลูกไว้แล้วก็ไปกับผู้หญิง
อืม ใช่
แหมทั้งพ่อทั้งลูก
ทำไมอ่ะ
เป็นคนที่นิสัยใช้ไม่ได้
ขอบใจมากนะ
พี่ครับ
เรารอดตายแล้ว และแบบนี้สุริฉันหนีไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยจะรู้ไหมว่าเรารอดตายแล้วส สุริฉัน สัญญา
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 สัญญาอะไร
สุริฉันสัญญากับเราไว้
ทำไมอะฟาบาท
ถ้าหากว่าเราไม่ตายสุริฉันจะยอมแต่งงานกับเรานรสิงห์หน้าปาน
อ้าว
สุริฉันเรารอดตายแล้วกลับมานี่ก่อน
เอาแล้วครับ
สุริฉัน
เฮ้ย
กลับมาหาข้าก่อน
ไม่ต้องไปเลยกำลังจะไปตามสุริฉันกลับมาเองเพราะท่านรออยู่ที่นี่แหละพระเจ้าค่ะ
ในเสือกพาสุริฉันกลับมาแต่งงานกับเราให้ได้นะ
ได้ ได้เลย
เราจะรอที่นี่นะ
ได้เลย